วันนี้ยาหยีมากิน กุ้งแช่น้ำปลา สวัสดีค่ะ วันนี้เราช่อง Yayee Jomkan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในช่วงยาหยีกินแซ่บ วันนี้ยาหยีมากิน กุ้งแช่น้ำปลา คือยาหยีก็ไม่เคยกินเผ็ดขนาดนี้นะ เพราะว่าปกติยาหยีกินพริกเม็ดเดียว นี่ ดูน้ำจิ้มของเรา ดูพริกสิ โห อันนี้ เป็นไก่บด แล้วก็ข้าวมันไก่ เผื่อเผ็ดนะ แล้วก็มีซุป เรากินกันเลย ยาหยีจะกินได้ไหมเนี่ย ยาหยีจะเอาไก่บดใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะเป็น แบบนี้ มันก็จะมีไก่บดด้วย เราเอาตะเกียบ เขาบอกว่าตะเกียบมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่ากินกับมือใช่ไหม กุ้ง โอ้ยาหยีจะกินได้ไหมเนี่ย กินตัวแรกก็เผ็ดแล้วอะต้องลองเอาใส่อีก ยาหยีกินผมตัวเองเข้าไปด้วยทุกคนผมมันร่วงออกมาแบบแล้วก็แบบกินไปด้วย
ไก่บดอร่อยอะ เริ่มแบบน้ำมูกสุดปากอะ
<laughs> ยิ้มสู้สู้ ตัวเรา อันนี้ฟัก เขาใช้ตะเกียบแบบคีบกัน เราจิ้มเลย คือยาหยีไปเอาข้าวเพิ่มมาค่ะเพราะว่ากินกับเผ็ดมากๆเดี๋ยวไว้ยาหยีจะมาสูตรข้าวมันไก่ข้าวมันไก่อร่อยมากเลย แม่ยาหยีเมื่อก่อนเป็นเชฟที่ภัตตาคารอะแล้วก็ แม่เขาเอาสูตรมาแล้วก็คือแบบอร่อยมากเลยไว้คราวหน้ายาหยีจะเข้ามาทำอาหารให้ดูกัน ข้าวมันไก่อะมันจะหอมเครื่องใช่ปะหอมขิงจะรสเค็มแบบเป็นของเครื่องปรุงอะเนี่ยเดี๋ยวยาหยีให้ดู สีเขาจะเป็นแบบนี้ มันจะเค็มๆมันเค็มๆมันๆแล้วก็ อร่อยนะ แต่อร่อยนะ อันนี้ก็ทำเองอร่อยดี น้ำจิ้มอ่ะเอาไปปั่น เอาไปปั่นแล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลก็เหมือนน้ำจิ้มปกติอะเนาะแต่ยาหยีจะใส่น้ำตาลเยอะหน่อยพริกอะ จะบอกว่า50 เม็ดแน่ คือยาหยีคิดว่าแบบจะลองกินแบบเผ็ดๆดูเมื่อกี้นั่งคุยกับแม่ว่า แม่คืออยากกินเผ็ดๆแบบเนี้ย เผ็ดๆเปรี้ยวหวานๆเออก็บอกว่า เดี๋ยวแม่ช่วยปั่นพริกแบบเนี้ยโอ้ สุดยอด ใครอยากเห็นแม่ยาหยีบ้าง ใครอยากเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะเราจะมากินกุ้งกันต่อนะคะ คือไม่ไหวจะกินจริงอะมันเผ็ดอะ เริ่มมองแล้วอะ ผักยั่ว กุ้งเน้นๆ กุ้ง เสร็จ ข้าวมันไก่ใส่ไก่ตัวโตๆเบ้งๆแล้วก็เราห่อ แล้วเราก็กัดเลย ข้าวดูไส้โคตรถักเลยโคตรนัว กินแบบมือมันฟินจริงๆกินแบบนี้นะทุกคนมันจะมีรสชาติแบบ ของกุ้งแล้วก็รสชาติของข้าวมันไก่ป่ะมันจะแบบข้าวไก่มันก็จะเค็มๆมันๆแล้วก็กินนี่ไปมันแบบอร่อยมากเลย เราเหลือเนื้อไก่สิที่ทานแล้ว ยายหยีกินหมดเลยดู ฟินคือแบบยายหยีกินอะไรยาหยีคิดถึงพี่ชายยาหยีมากเลย คือยาหยีเป็นน้องคนสุดท้องใช่ปะ ก็มีอะไรแม่ก็จะแบบยาหยี ทำกับข้าวให้พี่ชายหน่อยแบบเนี้ย ก็จะทำกับข้าวให้พี่ชายกินตลอดเลย พี่ชายก็จะเป็นลูกแบบลูกติดแม่หน่อยเราก็จะ แมนแมนแม่บอกว่าเรากับพี่ชายน่าจะสลับกันนะ ให้พี่ไปเป็นผู้หญิงแล้วเราไปเป็นผู้ชาย พอเราแบบชอบอะไรที่แบบ มัน หวาดเสียวหวาดเสียว แม่บอกว่า ความสะอาดนี่ยายหยีไม่เท่าพี่ชายเลย แม่ก็จะชอบบ่นแบบนี้เราประจำเลย คือเหมือนทุกคนมาฟังยายหยีบ่นนะ แต่ก็แบบมันก็ดีเนาะ ไม่เหงาดิ ยายหยีว่ายายหยีหมดอ่ะ ยายหยีคงแสบท้องตายกันพอดีเดี๋ยวกุ้งที่เหลือ ยายหยีจะเอาต้มแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ เพราะว่าการต้มใช่ป่ะมันจะทำให้แบบพริกที่ติดอยู่อ่ะมันจะออกไปใช่ไหมพอต้มเสร็จก็จะเอาใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้ค่อยกินต่อคือแสนประหยัดจังยุคนี้ยุคโควิดเนาะใครก็ประหยัดกันไม่ใช่อะไรหรอกยายหยีเสียดายกุ้งแล้วก็แบบยายหยีตัวเล็กๆแบบนี้กินเยอะมากนะดูสิ ข้าวไก่ไป2 จานอะ เนี่ย หมดเลยแต่เหลือกุ้งเนี่ย ใครชอบคลิปนี้นะ ก็กดไลค์กด Subscribe แล้ว <laughs> ว่าคราวหน้ายาหยีจะมากินอะไรต่อ ใครอยากให้ยาหยีกินอะไรแปลกๆอะ ทักเข้ามาได้ แต่คือยาหยีไม่กินหมูนะ ยาหยีไม่กินเนื้อวัว แต่ยาหยีกินปลา กินไก่ กินกุ้ง กินอะไรแบบเนี้ยได้ แต่ยาหยีจะไม่กินหมู จะไม่กินเนื้อวัวเด็ดขาด คือเวลายาหยีกินใช่ปะ ก็จะเป็นผื่นแพ้จ้ำแดงๆอะเต็มตัวเลย หมออะบอกว่ายาหยีแพ้สารเร่งเนื้อแดงในหมู ก็กลายเป็น กินหมูไม่ได้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็สงสาร บางทีก็คิดว่า เวลาไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ปะ เพื่อนก็จะบอกว่า เออยาหยีไม่กินหมูอะไรแบบนี้ยาหยีก็จะบอกเพื่อน เพื่อนก็จะแบบ เออแพ้จริงหรือเปล่าหรือว่ามโนเนี่ย แต่เพื่อนบางคนก็รู้นะ พอกินแล้วแบบยาหยีก็จะจุกอก บางทีก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ย ก็ ทุกคนมันแพ้ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็เหมือนแพ้กุ้ง แพ้กุ้งใช่ไหม เขาก็ มีผื่นแดงขึ้นตามตัว แล้วก็ เข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน เหลืออยู่ 4 คำ ไม่ไหวแล้วค่ะ ยาหยีไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากฟังยาหยีเม้าท์มอย มาเจอกันรอบหน้านะ บ๊ายบาย